สวัสดีครับคุณผู้ชมก็เจอผมครับอาร์ตคนรักเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มา ไวๆเลยนะครับทำคลิปไวๆเลยวันนี้ไม่มีเวลาละแสงใกล้หมดแล้วครับ วันนี้ผมจะมาฉีดพ่นน้ำหมักนะครับ น้ำหมักที่ผมทำ ผมจะฉีดพ่นตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นกับตอนเช้าพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็นี่ครับเป็นหน้าตาของน้ำหมักส้มนะครับ นี่ สีมันจะมีสีส้มเห็นไหมครับ มันจะมี สีออกส้มๆหน่อย น้ำหมักส้มที่ผมทำไว้นะครับ ผมหมัก อันนี้ผมหมักไว้เป็นเดือนแล้วนะครับ ปีที่แล้วผมทดลองหมักนะครับ ทดลองหมักแล้วคราวนี้ลองใช้ดู ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นสูตรเดียวของ สูตรเดียวกันกับของอาจารย์ครูเอ็มนะครับ ก็เป็นสูตรเดียวกัน ก็ใช้ EM ใช้กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ มี ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยเกล็ดผมใช้สูตร 2555 กับ 21 สูตร 21 นะครับ สูตรเสมอนะครับ 21 21 21 ก็2ตัวนี้ แล้วก็สูตรเกลืออีก1กิโลนะครับ ใส่ ก็หมักไว้เป็นเดือนละ ขออภัยครับปวดหลังนะครับ ตอนนี้ผม ก็เตรียมน้ำมาจากที่บ้านแล้วนะครับ ก็เตรียมผสมมาจากที่บ้านละ ก็มาพ่น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าการฉีดพ่นนะครับ เราจะพ่นยังไง ผมจะไม่ฉีดพ่น ทั้งต้นจนถึง <coughs> จนถึงปลายนะครับ เพราะว่า มันแค่นี้เองนะครับ ผมทดลองก่อน ทดลองพ่น จะพ่นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วทดลองไปก็ถือว่าได้ผล นะครับ ผมว่ามันก็โอเคอะแต่ว่ามันยังบอกอะไรไม่ได้เพราะผมพ่น ตอนท้ายฤดูแล้วนะครับ ตอนช่วงหน้าหนาว อันนี้ก็จะพ่น ทดลองดูนะครับ เป็นสูตรนี้เป็นสูตรที่เพิ่มสารอาหารนะครับ เป็นสูตรเพิ่มสารอาหารนะครับ สูตรนี้ ผมก็บวกกับ ส้มของผมเข้าไป เพราะส้มมันจะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อรานะครับ ป้องกันเชื้อราด้วย กันราสีชมพูด้วยนะครับ เพราะว่า ในส้มมันจะมีกรดนะครับ มีเขาไม่เรียกว่ากรดเขาเรียก มันอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละ ขออภัยนะครับ ข้อมูลยังจำไม่ได้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวมาทดลองกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะไวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเครื่องก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอพ่นน้ำทิ้งก่อนครับ เช็ดก่อนครับ เช็ดก่อน เพราะถังนี้ผมใช้พ่นยานะครับ พ่นยาส้มเล็กนะครับ ก็เลยล้าง ถัง โอเคครับ ได้แล้ว นี่ครับ การฉีดพ่นนะผมก็จะฉีดพ่นบริเวณที่ผมกรีดนะครับนี่ครับ จนถึงโคนต้นเลยนะครับ นี่ กล้องอาจจะตามไม่ทันมือผมนะเพราะผมถ่ายมือซ้ายแล้วก็พ่นมือขวานะครับ ผมก็จะสูง ถ้าถึงตรงเนี้ยถ้ามัน ชูถึงนะครับ ผมก็จะพ่นนะครับ เนี่ย แบบที่เขาพ่นกันเลย นี่ครับ พ่นตาม แบบนี้เลยนะครับ กล้องมันอยู่ไกล ต้องขยับออกนิดนึง นี่ครับพ่นให้ไหลแล้วนี่ พ่นให้เปียกเลยครับเดี๋ยว แล้วพรุ่งนี้ผมจะหยุดนะครับ ที่จริงวันนี้ผมก็หยุด แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะหยุดอีกวันหนึ่งเพราะว่า ต้องทุ่งกล้านะครับ ทุ่งกล้าปลูกข้าวด้วย ต้องทุ่งกล้าไว้ ก็งานหลายอย่างครับ วันนี้ผมก็พ่นยาส้มนะครับ ว่าจะทำคลิปให้ดูก็ไม่ทำดีกว่า ทำ รอทำ พ่นน้ำหมักนี้ทีเดียวนะครับ ขออภัยนะถ้ามุมกล้องมันใกล้นะเพราะผมเดินใกล้แล้วก็ถือไปด้วยนะครับ กล้องอาจจะตามไม่ทันหัวฉีดนะครับ การฉีดพ่นครับที่ผมต้องฉีดพ่นตอนเย็นเพราะว่า เป็นเวลาที่อากาศไม่ร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ น้ำครับน้ำหมักนะครับ จะซึมผ่านผิวไม้ได้ดีกว่า ตอนกลางวันนะครับ ถ้าเราฉีดพ่นตอนร้อนๆนะครับ มันจะระเหยครับ เพราะอากาศมันร้อนนะครับ ช่วงนี้ ฝนตกแต่ว่าอากาศร้อนนะครับ นี่ แล้วก็ขอแก้ต่างนะครับ ที่ผมบอกว่า ช่วงนี้อย่าเพิ่งหาอะไรมาทาหน้ายางมาพ่นหน้ายางนะครับ นั่นคือ ผม บอกว่าอย่าเพิ่งหาฮอร์โมนอย่าเพิ่งหายาตัวอื่นนะครับ อันเนี้ยมันไม่ใช่ยานะครับ มันเป็น ชีวภาพทั้งนั้นเลยนะครับ มีแค่ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ที่เป็นเคมีนะครับ แล้วซึ่งมันไม่ใช่ฮอร์โมนนะครับ มันไม่ใช่ฮอร์โมนสำหรับยาง มันเป็น น้ำหมักเนี้ย มันจะช่วยให้ เพิ่มสารอาหารนะครับ ไม่ใช่เป็นฮอร์โมนเร่งนะครับ ไม่ใช่ฮอร์โมน แต่อย่างใดนะครับ มุมกล้องอาจจะส่ายนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ นี่ โอเค ครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ผมทำคลิปสั้นๆให้ดู เดี๋ยวผลลัพธ์จะออกมายังไงก็รอติดตามคลิปในต่อๆไปนะครับ ที่ผมจะทำลงนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีด วันที่ผมกรีดนะ ผมจะถ่ายคลิปให้ดู นะครับ วันที่กรีดผมจะถ่ายให้ดู แล้วก็จะดูติดตามน้ำยาง การฉีดพ่นน้ำหมักนะครับ บอกได้เลยว่าน้ำยางไม่มา ปุ๊บปั๊บเหมือน เรา ใช้ฮอร์โมนนะครับ เราไม่เหมือนที่เราใช้เคมีนะครับ มันจะไม่มาแบบนั้นนะครับ มันจะค่อยๆมานะที่ผมทดลองเมื่อปีที่แล้วนะครับ มันจะค่อยๆมา มันจะไม่มาปุ๊บปั๊บนะครับ เราต้องใช้เวลาครับของพวกนี้ ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่ฮอร์โมนจริงๆนะครับ มันเป็น น้ำหมักนะครับ เพิ่มสารอาหารแล้วก็ ป้องกันเชื้อราด้วยนะครับ ทำให้ ต้นยางสามารถดูดออกไปกินได้นะครับ ดูดซับ ดูด กินอาหารนะครับ เพราะว่า EM นะครับ EM กับน้ำตาลนะครับ จากน้ำตาลเนี่ย มันมี จากน้ำตาลเนี่ยมันมีน้ำชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่ามันเป็นน้ำตาลนะครับ ซึ่งต้นยางน่ะ มันไม่ได้ต้องการแค่แร่ธาตุ NPK แต่อย่างเดียวนะครับ มันต้องการแคลเซียมสังกะสี ต้องการแป้งต้องการน้ำตาลนะครับ เพื่อนำไป ปรุงแต่งเป็นอาหาร แล้วก็ เป็นน้ำยางให้เราได้กรีดกันนะครับ ข้อมูลผมก็หามาประมาณนี้ ผมก็ ดูจาก ช่องของครูเซมด้วยนะครับ ที่จริงผม ทำตั้งแต่ปีที่แล้วละแต่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเพราะว่าผมอยากมั่นใจก่อนนะว่าผมใช้แล้วมันจะ ทำแล้วทำตามแล้วมันจะโอเคไหมนะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา อยากรู้ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็รอดูคลิปต่อๆไปของผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปฉีดพ่นให้เสร็จก่อนนะครับ สวัสดีครับ